โอ้ สุดจัดเลยครับ ไม่เรียงหน้ากระดานเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ โอ้โห วันนี้เราจะลงงาน 50,000 คิวครับ เดี๋ยวจะทำการไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ไหว้แม่ย่านางก่อนครับ ดูทีมงานตั้งลำรถไว้แล้ว นี่ กางเต็นท์เรียบร้อยครับ เรามีเต็นท์ครับ อู้ เราจะพักอยู่ตรงนี้เลยครับ โอ้ เละตุ้มเป๊ะแท้ โอ้ ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับ ดึงสโลปแล้วนู่นนะ โอ้ จะวิ่งได้บ่เนาะนี่เนาะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน ก่อนจะลุยงาน เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรนะ ฮะ เดี๋ยวเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน โอ้ น้ำนี่ไม่ยอมลดเลยเนาะ ลดไหม
ไม่ลด
ลดอยู่นะ หน่อยนึงหน่อย
ลดไม่ครึ่งหนึ่ง ลดพ่อก็เปิดน้ำเลย
เอา จัดเลย จัดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคันครับ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ลูกหลานทำงานราบรื่นนะครับ ฮะ ไม่ละ ฮะ เออ โอ้ ไถคันใหญ่
โอ้ น้ำไม่ทำไมอาบแล้วเสียวเสียววะ
นี่ก็น้ำสระเนาะ นี่ไปขุดเอาคูสระมันมาเสริมทางนั่นเนาะ
เสริมอยู่บ่
ยิงยังไงมันเล็กนิดเดียวเนาะแบะมันอะไรนี่เล็กเลย
ไม่อยู่แล้ว
นี่
ไถนี่แล้วไถอยู่ตรงเนี้ยไปไถไว้ตากแห้ง
นี่คูสระยืนตรงกลางเลยตกจากรถบนถนน
เอาธูปไป ขอขมาศาลเจ้าเขาต้องเอาออกดิ
ฮะ
ศาลตะปูนะไอเราขอขมาเสร็จแล้วก็ตอนขุดแล้วก็เอาออก
ครับ
นั้นต้องให้เจ้าที่
ผมต้อง เขาจะที่ถังให้ยายแกเอาออกให้เราไป
ให้ยายแกพาทำ คนที่อยู่แถวเนี้ย
เออ
ไหว้เขาเนี่ยขอขมา
ครับ
ต้องให้คนที่อยู่แถวนี้
เอาธูปเพิ่น
ครับ
คอยลาพาเรา
อ๋อ
อันนี้ทำพิธีต่างหากเลยเรา
เรามีขึ้นแล้วก็ไปขอ
นั่นแหละจะขอลาออกเลยก็ต้องให้
นะ
ทำพิธีก่อน มาพี่ไหม
ทำพิธีเทอันนี้ใกล้กว่าดิเนาะ
ไหน
ตรงนี้เราจะหาที่เทตรงไหนก่อน เดี๋ยวไปเทงานหลวงก่อน ค่อยมาทางนี้
นู่นเจนู่นนะสามแยกนะ
ไปเลยดิ
ผมก็จะไปนู่นเหมือนกันนี่
ไปนู่นแหละไปเลย
เริ่มมาผมไปนู่นเหมือนกัน
เอาคนละ50ก่อน
เอาคนละ100ไปเลยมันได้อยู่
ได้ไหม
ได้รถไถปัดลงปัดลงได้อยู่ ที่เริ่มงานต้องเริ่มประเดิมด้วยเงินสดครับ นี่ทำพิธีเซ่นไหว้ก่อนลงงานครับผม
ไม่มีไฟแช็กว่ะ
ไปเช็ค
เอาไฟแช็กมานี่
ไปเช็ค
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อน
ทำพิธีทำงานจะได้
เฮ้ย
มันหมาน
เจ้าที่ตรงนี้บอกไม่กินเหล้าเลยเนาะ
ไม่กินเหล้ากินแต่ของหวานของคาว
โอ้นี่ถามเขา
เขากินแต่ของหวานครับเดี๋ยวนี้ ไม่กินเหล้าอยู่ก็กินแบบธรรมดาไม่นี่
มาแล้วก็ต้องให้เลย
แต่ส่วนใหญ่ต้องกินของหวานของนี่
พวกน้ำอัดลม
เป็นของหวานของคาว
ไม่เป็นไรให้กินทุกอย่างแหละบอโบเลยเขมรเขาเรียกบอโบครับ
นั้นหมอตาลโดนเจ้าที่เล่นบ่
โอ้จบแล้วผมเคลียร์แล้ว เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย
ไม่ได้มาขนาดนี้
พูดเป็นไหม
เอ้าไม่พูดไงพี่
เอาพูดไปบอกพูดตามเล่าเรื่อง
เออเอาพี่พูดได้เดียว
นี่กลัว
แค่วันนั้นก็สั่น สด
จุดยาก
พี่จำกำทูบมันเนียนกันเพิ่นพี่ห่างห่างนั่นแหละ ก็ติดแล้วนี่แหละนั่นแหละจำกันแหละนั่นแหละเดี๋ยวติดหมดเลยหน่อยนั้น ใช่
เราต้องไหว้ไปทิศทางไหน
ทางไหนก็ได้
มันออกเนาะ
นั่นแหละ
รถรอข้างหน้ามันครับว่านี่แหละ
ไม่อธิษฐานเฉยๆนั่นแหละ ลองถือให้เดี๋ยวพี่ไปรินน้ำนี่เปิดน้ำส้ม
ไปดินน้ำดินอะไรมาแกะผลไม้
ลูกตายตรงนู้น เรานั่นเจ้า
เฟอร์ ดิน
ปักตรงนี้ป่ะพี่
ปัก
ปักเลยปักทุกอย่างปักทุกอย่างเลยอย่าง
นั่น
ปักให้มันหมดทุกอย่าง
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีที่สิงสถิตอยู่แถวนี้ก็ลูกหลานได้มาทำงาน
นี่ทำให้ราบรื่น
ล่วงเกินอะไรไปก็ขออภัยด้วย
ทำให้ล่วงเกินก็ขอก็มา
ให้งานลุล่วงไปด้วยดีอย่า มีอุปสรรคอะไรทั้งสิ้นมาขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
รินแล้วป่ะ
เลยลิ้นเราผสมส้ม
คุณแม่คุณย่าตายายอยู่ที่ตรงนี้ก็ให้ลูกหลานได้
นี่เรา
เลี้ยงหัวหมูครับ
มา
ยังไงก็ฝนฟ้าอากาศยังไงอย่าเพิ่งมาตอนนี้ให้ลูกหลานได้
น้ำส้ม
มาให้ขุดให้เรียบร้อยให้เสร็จให้
สำเร็จลุล่วงไปก่อน
เจ้าที่ทางที่ตรงนี้ก็ขอโยกย้ายออกไปอยู่ข้างนอกก่อนเด้อลูกหลานจะเทดินก่อน
เรียบร้อยก่อน งาน
ก่อนให้
นั่นแหละให้ทำพัฒนาให้มันเจริญขึ้น
มันไหลลื่นอย่ามีอุปสรรคติดขัดอะไรทั้งสิ้น
นั่นแหละ ทำยังไงก็ให้ได้ ลบหลู่หรอกอยากจะมา ขยายความเจริญนั่นแหละ
ไม่ต้องอย่าลืมบอกเขาแล้วก็นั่นนะ
ที่หมด ครับอันนั้นต้องให้
ต้อง
เจ้าคนแถวนี้เขามาช่วยทำให้ป้าเขามาทำให้
ทำ
เราไม่ค่อยรู้เรื่องแบบนี้ไงกติกาอะไรเงี้ย
นี่ไม่คุยอะไรเลยฮะ
คุยเป็น
อ๋อพี่ไทยโอ้ ไทยก็จะวายของแกต่างหากดิ
เสร็จงานนี่ขอสามตัวสามตัวเต็งๆนะ
แกมีทูบ
ขอสามตัวพี่
สามตัวเลยนะ
สามตัวโต๊ดเต็งเลย
เต็งเลย
ผมยังได้เลย
เนี่ย
80 บาท ได้ 5,000 กว่าบาท งวดเมื่อกี้ ลงตัวตอนแรกมาลงดีกว่า
เอาวิ่งไปทางนู้นป่ะพี่
ใช่พี่ไปเทนู่นเลย
เราขึ้นนี่เลยออกใกล้กว่า
เอา วิ่งได้เฉยเลยนะ
ก็
โอ้เขาเอาลูกรังมาปูอย่างแน่นเนาะ
รักกู
เหรอเอาลูกรังมาจากไหน
มันง่ายบนเนินน่ะตรงที่รถจอด
โอ
ไปเอาไหนมาไปวิ่งมาปู
้ แจ๋วเลย
นี่พี่ตินเราออกทางนี้ง่ายกว่า
แล้วก็เราก็ไปเททับเลย
ออกนี้ไปนี่ใกล้ใกล้เหมือนกันแป๊บเดียว
โอ้นี่แหละ
ใกล้กว่า
นี่ก็ใกล้ดิ
ใกล้ไปนี่ไกลมาก
นี่ใกล้กว่าดิ
ผมวิ่งมานี่แหละ
วัดก็ยังเหลือที่เทอยู่
ไม่เหลือที่วัดก็ไม่ครบไปเทก่อน เคลียร์ลงไหลลงสระให้หมดแล้วก็เอาดินเทข้างๆอีกเหมือนเดิม
นี่พี่ไทยก็จะวายของแกต่างหากครับ
สระนี่เขาทำไมผมนี่
ขอเลขสักสามตัวเด้อ
ไม่ตอนนี้ไม่ลงตอนนี้เขาขึ้น นี่สระตรงข้างสบายไปรอ
เฮ้ยเอาหม้อไปไว้นู่นหน่อย เต็นท์อะ สามตัวเลยพี่ขอสามตัวเลย
มาไว้แคมป์นู่นเลย
อันนี้แคมป์เราก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แคมป์เราอยู่ตรงนี้ อยู่ใกล้น้ำดีที่สุด <laughs> อยู่ใกล้น้ำดีที่สุด
ใช่สามน้องเลย
โอ้มาได้เอารถไถมาลูบตรงนี้หน่อย
มดมาซื้อนั่นมาช็อก
ฮะ
ซื้อช็อกมาเดี๋ยวอยู่ไม่ได้
ไม่ได้เอารถไถมาลูบตรงนี้หน่อย
ไหนนะ
เนี่ย เฮ้ยตำน้ำพริกด้วยเด้อ น้ำจิ้มอ่ะ เอาไว้
รถไถเล็กอะเข้าได้พอดีเลย
จิ้มหัวหมู
ผมก็ทำกับข้าวแล้ว
ดูรูปก่อนนะพี่เท่
ฮะ
ฮะ
ผมก็ทำกับข้าวมาแล้ว
เอาลองรูปก่อนก็ได้
ทำอะไรบ่
เข้าได้เนี่ย
เอาเที่ยงกัน
เนี่ยรถไถเล็กเข้าได้เนี่ยหลังคาไม่ชนเลย
ที่ไหนน่าจะกินกันหมด
ห่างเนี่ยห่างจากเหล็กแค่นี้แหละ นิดเดียว
นี่ว่าให้ไปโคยืนตรงกลางแล้วก็ลงอาภูสานี่แห้งอยู่ภูสาเนี่ยมุมเนี่ย เติมทางหน่อยๆตรงไหนที่มันแรงๆสัก10-20 เที่ยวเนี่ยก็ลงไปเอาข้างล่างได้ ดินมัน
เกาเลย
เกา
เกาข้างๆใส่เลย
เกานี่ใส่ได้ เกาไอ้หน้าดินบางๆประมาณนี้ลึกกว่านี้ไม่ได้เด้ได้แค่นี้แหละ
เนี่ย
ลึกกว่านี้โคลน ให้กระทิมดูเด้อข้างใหญ่ด้วย
พี่วิ่งไปที่ตรงไหน
นู่นน่ะ ไป
นี่ผมจะพาพี่ไปเที่ยวได้แหละไปเที่ยวด้วยกันแหละ
ที่ไหน
ที่เดียวกันแหละคนละ 100 เที่ยว
วิ่งนี่เด้อ ใกล้ๆนี่
นี่วิ่งไปนี่แหละใกล้สุด
เอาดึงอม
วิ่งขึ้นไปแล้วก็เท
อ๋อพี่ไปที่นู่นบ่
สามแยกอะตรงสามแยกแหละที่เทเหลือให้รถไถเกลิงไปที่เทรอบหมดแหละ
เทก่อนเลย
ให้ข้างยิงระดับให้ไหมวะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวให้เจ้าที่
ให้มันยิงระดับไปให้ไหมว่าตรงไหน
ให้ทูบหมดก่อนใช่ไหม
ใช่ให้ทุกหมด
ค่อยไปเอา
เวลา
เวลา
เวลา โอเคครับก่อนจะลุยงานครับ
นี่ตัวดับคนแน่เนี่ยมือ